สวัสดีครับ รีวิวถนนรีวิวถนนมาอีกแล้วครับ อีก10กิโล8กิโล10กิโลครับก็จะถึงท่ายาง อันนี้ผ่านร้านของฝากแม่คิมไลท์ ถนน เพชรเกษมครับ ตอนนี้ กำลังผ่านร้านของฝาก แม่กิมลัง นี่แม่กิมลังนะเมื่อกี้แม่กิมไลนะ โอ้เดี๋ยวนี้ร้านของฝากเยอะครับ อันนี้กระดมหม้อแกงฉันทิสาครับ ร้านของฝากครับ โอ้ยร้านของฝากเยอะเยอะ ถนนเพชรเกษมช่วงก่อนจะถึงท่ายาง อันนี้กำลัง โอ้โหขยายพื้นผิวถนน เขาเรียกใส่ท่อระบายน้ำ พัฒนาครับพัฒนาหน้าศูนย์รวมพืชผักผลไม้มะนาวอาหาร ยินดีต้อนรับตลาดกลางการเกษตรท่ายางครับโอ้โหใหญ่ฮะใหญ่ อยู่ซ้ายมือเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ก็ถึงท่ายางนะครับแต่ว่าเขากำลังซ่อมถนน ไม่ใช่ซ่อมแล้วเขาทำแบบ สะพานอะสะพานข้ามสี่แยกอะ ปกติมันข้างหน้ามันมีไฟแดงใช่ไหมมันมีสี่แยก เวลารถออกมาจากท่ายางใช่ไหมตัวเมืองท่ายางอยู่ซ้ายมือครับ เวลาออกมาจากท่ายางเพื่อจะกลับ เข้าเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเข้ากรุงเทพเป็นถนนสี่เลนอย่างเงี้ย มันลำบากใช่ไหมรถเยอะยิงตรงนะรถเยอะตัวเมืองท่ายางก็ใหญ่ ก็เลยทำสะพานครับ สะพานข้ามไปเลยข้ามแยกไปเลยคนไหนที่มาจาก ภาคใต้นะฮะมาจากใต้หรือว่ามาจากทาง ด้านล่าง ที่จะเข้ากรุงเทพก็ ไม่ต้องมาติดไฟแดงไง เขาเลยทำแยก ขึ้นไป คือแยก ขึ้นสะพานคล่อมไปเลยนี่ฮะตอนนี้ก็ใช้ทางเบี่ยงก่อนนะเพราะกำลังทำก่อสร้างอยู่ เบี่ยงไปฝั่งนู้นก่อนกำลังทำอยู่หลายนานแล้วนะ ทำอยู่นานแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ก็วันนี้มัน บอกก่อนว่าวันตอนรีวิวก็คือวันที่ 21วันนี้ที่21พฤษภาคม 2566 โอ้โห นี่ฮะกำลังทำอยู่ขวามือข้ามแยก ไฟแดงตรงนั้นแหละไม่นานเสร็จครับ เดี๋ยวเราก็จากท่ายางก็ไปโน่นเลยครับไป เขาย้อยต่อครับจริงๆผ่านเยอะนะผ่านเยอะแต่เอาแบบหลักๆอ่ะ อย่าง อำเภอท่ายางแล้วก็ อำเภอเมือง เพชรบุรีนะ พอเพชรบุรีเสร็จก็เขาย้อยนะต่อได้วังมะนาวครับอ่ะเดี๋ยวดูคลิปต่อครับ